สวัสดีครับ แนะนำการใช้งานกล้องคร่าวๆนะครับ ก็เป็น Ricohflex นะครับ เป็นกล้องฟิล์ม twin lens นะครับ กล้องสองตา ผลิต หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ มี ตามประวัติเขาแล้วก็จะมีตั้งแต่รุ่นสามนะครับ สาม โมเดล วี ไอ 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 แต่ผม คิดว่ามันน่าจะเก่าเกินไป เราก็จะมีรุ่น ที่สี่นะครับ พอใช้นะครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือ ถ้านับจริงๆแล้ว ตัวที่สี่ ตัวที่หกนะครับ ก็ยัง เป็นเลนส์ตัวเดียวกันนะครับ ตั้งแต่เลนส์วิว แล้วก็เลนส์กล้อง speed shutter รูรับแสง นะครับ ไม่ต่างกัน flash sync อืม ผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อืม อืม เขาบอกว่า เลนส์ viewer นะครับ เลนส์ด้านบน น่าจะต่างกัน ที่รายละเอียดของเลนส์นะครับ ก็จะมี อันนี้ตัวที่สี่นะครับ สี่กับหก ก็จะมี ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็แค่ ฝาหลังนะครับ เปิดแบบนี้ แบบสามก็เป็นแบบตัวนี้นะครับ เหมือนกันครับ ไม่ต่างกัน ก็ มีสายลั่น ไปดูตัวที่ เจ็ดนะครับ เจ็ดที่ต่างมา ก็ไม่ต่าง ไม่ต่างอะไรนะครับ ก็แค่น่าจะย้าย คือรายละเอียดเขาน่าจะเล็กน้อยนะครับ แล้วมีเลนส์โฟกัสองค์ประกอบด้านหน้านะครับ เขาว่าอย่างนั้น ซึ่งก็ยังหาประเด็นไม่เจอว่าความต่างอย่างเห็นได้ชัดนี่ จะว่ากันที่ตรงไหนนะครับ ก็ลักษณะแล้วก็ทุกๆอย่าง ก็คือขึ้นฟิล์มแล้วก็ลั่นชัตเตอร์ในปุ่มเดียวกัน แบบเดียวกันหมดนะครับ อันนี้ million ล้าน ก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์ที่แตกต่างไป กับ วี ไอ เอส ซึ่ง speed ชัตเตอร์นี่เอาง่ายก็เท่าๆกันนะครับ ก็จะมี วี ไอ เอส สองร้อย วี ไอ เอส จะขึ้นฟิล์ม แล้วก็ลั่นชัตเตอร์ คนละปุ่มนะครับ มีระบบตั้งเวลา วี ไอ เอส น่าจะไฮเทคสุดนะครับ แล้วก็แฟลชเขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วนะครับ ไอตัวไอตัวนี้จะเป็น คือไม่ต้องใส่สาย sync นะครับ ตัวนี้ ก็จะ ใส่ได้เลย อ่า แฟลชนี่จะเป็นยังไงนะ สักครู่นะครับ แฟลช ของเขาเนี่ย เราจะต้องดูที่สายนะครับ สาย ดูทั่วไปที่หาได้ง่ายจะเป็นหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะเสียบดูรูของเขานะครับ มันจะเสียบได้ง่ายเอ้ยมันจะเสียบได้เลยทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆลงมาหน่อย คือจะต้องมีหัวแปลง จะเสียบไม่ได้เลยทันทีนะครับ หัวของเขาก็จะ อ่า ง่ายๆก็คือเรา จะมีหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปุ๊บไปเสียบตรงนี้แล้วเราก็จะเสียบสายแบบนี้ได้ แต่จริงๆแล้วก็จะมีแฟลชที่มี หัวตัวนี้อยู่จะเป็นแฟลช เก่าๆหน่อยครับแฟลชหัวค้อน ประมาณนั้นครับ แต่ว่าตัวตัวล้านเนี่ย อ่าคือ แค่มีเขี้ยวแฟลชที่มีเขี้ยวตรงนี้นะครับก็จะ ใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องซิงสาย เขาจะมี ตัวนี้นะครับ แฟลชโดยทั่วไปแล้ว ดูครับด้านหน้า ของเขาจะอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะตันตรงนี้นะครับก็คือลักษณะ เขาจะเสียบอย่างนี้นะครับแฟลชตัวนี้แฟลชโดยทั่วไป แต่ว่า ผิดผิด คือมันจะเสียบไม่ได้เราจะต้องงอไอ้ตัวนี้ลงมา เพื่อให้เราเสียบได้นะครับประมาณนั้น นี่ถ้าถ้าแฟลชบางตัวอย่างนี้ก็จะน่าจะเลื่อนได้เลย อ๋อไม่ได้นะครับ นี่ครับ คือเขาจะต้องนอกจากจะเสียบ ด้านนี้นะครับก็จะได้นะครับก็จะถ่ายได้เลยแต่ว่าแฟลชน่าจะยิงไปด้านหลังนะครับ เราก็เลย ต้องงอตรงนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีวิธีที่ ง่ายกว่านี้ไหมนะครับ งอเพื่อให้เสียบตัวนี้ได้ ก็หาโลหะนะครับ ว่างๆหน่อยแล้วก็ค้อนตี โป๊กเดียวน่าจะได้นะครับ ก็สรุปคร่าวๆง่ายนะครับ ก็คือถ้าจะพูดถึงความต่างอย่างเห็นได้ชัดๆนะครับ ไอตัว สี่นะครับ เจ็ด หกนะครับ สี่หกเจ็ดนะครับจะ เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ไม่เห็นที่เสียบไอเสียบแฟลช ไม่มีที่เสียบแฟลช เขาก็จะเป็นแบบขานะครับแฟลชที่เขาจะใช้จะเป็นแบบขา ต่อมาอย่างนี้นะครับเป็นแฟลชหัวค้อน ผมเรียกมันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มันจะมีเคสเคส ที่จะมีแฟลชอยู่ด้านนอก สักครู่นะครับขอไป ขอไปนะครับ พอดีผม ถ่ายในมือถือนะครับ แล้วก็ ถ่ายแบบ ไม่ตั้งใจจะจะตัดนะครับ ก็จะอัพโหลดลง ไป หาตัวอย่างแฟลช มานะครับ คือมันจะมีแฟลชประมาณนี้นะครับ แฟลช ผมเรียกว่า แฟลชหัวค้อนนะครับ อย่างนี้นะครับสำหรับ ถ้าสงสัยว่าทำไมถึง ไม่มี ฮูดชู สำหรับแฟลชนะครับ แล้วก็ จะมีนะครับ เป็นเคสของเขา ตัวนี้มือหนึ่งนะครับแบบเหมือนไม่ไม่เคยโดนฟิล์มไม่เคยโดนใช้งานมาเลย เคสของเขาก็จะมีที่เสียบ แล้วก็ใช้แฟลชได้เลยนะครับ มันเป็นฝา ประมาณนี้ครับ เพื่อหาอุปกรณ์ไปเล่น เพิ่มเติมครับผม ทีนี้ วิธีใช้งานคร่าวๆนะครับ ก็ อืม ดูตัวเจ็ดแล้วกันนะครับ กลางๆเลย ก็ทุกอย่างนะครับทำแบบเดียวกันนะครับ ใส่ ฟิล์มแบบเดียวกันถอดแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ เปิดขึ้นมาไอ้ตัวนี้ครับ หยิบได้นะครับ คือมันจะหยิบแล้วหดคือหยิบมาแล้วก็หมุน หมุนหมุนกลับหลังนะครับ หมุนกลับหลังนี้นิดนึงนะครับ เขาก็จะล็อกอยู่ เราไม่จำเป็นต้องกดค้างนี้ตลอดเวลา แล้วก็ถอด เราแค่ นะครับ เราจะได้ไส้ ไส้นะครับ ไส้ใน หยิบออกมา อ่า นี่ครับ ด้านหยิบ ด้านบนจะอยู่อย่างนี้นะครับ สังเกตง่ายก็ด้านโลหะนี้ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก้านตัวนี้นะครับ ครั้งแรกที่ผม เคยเห็นตัวนี้นะครับ ถอดไส้ในออกมาแล้วใส่กลับคืนไม่ได้นะครับ ก็คือน่าจะสับสนว่าด้านในด้านบนด้านล่าง อันนี้ฟิล์มหนึ่งสองศูนย์ ทุกตัวก็จะมีก้านเปล่าตัวนี้ไปให้นะครับ เราก็ซื้อฟิล์มหนึ่งสองศูนย์มานะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วใส่แค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ใส่ลงไป เราค่อยไปเสียบตรงนู้น แต่ว่าผม จะถนัดแบบนี้ ก็ ยังไงก็ได้นะครับ ขอแค่ไม่หลุด ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไป สังเกตดีนะครับ ให้เข้าล็อก ก็จับจับขยับช่วย ประมาณนี้ครับ จัดแจงให้ดี หมุนไป ฟิล์มใหม่ๆจะมีคำว่า start นะครับ อันนี้เราน่าจะกรอกลับหลังอยู่ สมมติเจอคำว่า start นะครับ คือเขาจะมีลูกศร ชี้อย่างนี้ครับ เมื่อเราเจออยู่ประมาณนี้เราก็ปิดได้เลยนะครับ ตับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยนะครับ ดู เปิดช่องมองนี้ดูนะครับ หมุนไปมันก็จะมีจุดมีอะไรบอกก็คืออย่าหมุนเร็วนะครับ หมุนไปเรื่อยปั๊บ ขึ้นเลขหนึ่ง ปุ๊บขึ้นเลขหนึ่งแล้วก็หยุดปิดฝาได้เลยครับพร้อมที่จะถ่าย อ่าเปิดฝา ออกมานะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราจะต้องตั้งก็คือวัดแสงก่อนนะครับวัดแสงก็ใช้แอป บนมือถือหรือว่า ดูเรื่องการวัดแสงนะครับอันนี้ไปดูเพิ่มเติมแล้วก็ ตั้ง speed นะครับเป็นวงแหวน นะครับวงแหวน ทุกตัว ตั้งเหมือนกันนะครับวงแหวน เดียวกัน ก็คือ นี่ครับ ดูสังเกตนิ้วนะครับก็คือวงแหวนตรงนี้นะครับแล้วก็จุดที่เราจะดูก็คือ จุดนี้นะครับ B ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ สมมติเราเลือกใช้ speed shutter ที่หนึ่งร้อยครับตั้งค่า F บิดมาทางซ้ายนิดนึงครับ นะครับ แล้วก็ดู F ที่ สามจุดห้า ถึง สิบหก นะครับ เราก็เลือกใช้ที่ เอฟ สี่ อย่างนี้นะครับแล้วก็ขึ้นฟิล์ม ดูการตัวนี้นะครับ ปั๊บ หรือจะโฟกัสก่อนก็ได้นะครับ โฟกัส ภาพได้ โฟกัสเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ไม่ชัดสายตา ไม่สะดวกก็หยิบแว่นขยายขึ้นมานะครับวางลง แล้วก็ตาแนบดูนะครับ มันก็จะเห็น จุด ตรงนั้นได้ชัดเจนนะครับจุดโฟกัส อ่าถ้าเปิดอย่างนี้ถืออย่างนี้ก็จะอยู่ระดับ ท้องนะครับ ระดับเอวนะครับ ก็จะ อ่า อันนี้ตาเรานะครับอันนี้กล้องก็จะถืออยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเราส่องลงไปอย่างนี้ ก็จะไม่เห็นอะไรนะครับ จัดแจงเสร็จเรียบร้อยขึ้นฟิล์มแล้วนะครับก็กด ขึ้นฟิล์มนะครับ กดถ่าย ภาพต่อไปนะครับ เราก็เลื่อนหาหมายเลขสองนะครับ มันจะประมาณสองรอบครึ่งนะครับ ก็จะเจอเลขสองปั๊บ ก็ปิด ก็แสงอาจจะเข้าได้นะครับเราปิดไปดีกว่า ทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับตั้ง speed ตั้งรูรับแสงนะครับ โฟกัสนะครับแล้วก็ขึ้นฟิล์ม ถ่ายนะครับ ประมาณนี้ครับ หลายท่านอาจจะ ไม่เคยใช้งานนะครับว่ากรอบสี่เหลี่ยมนี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับ จริงๆแล้วเขามีไว้เพื่อจับเฟรมนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ สักครู่นะครับ อืม นี่นะครับ สังเกตดูดีๆว่า เราจะจัดเฟรม ตัวนี้ได้เลยทันทีนะครับ เห็นไหมครับ น่าจะมองยากหน่อยนะครับ ก็ นะครับ มันจะเป็นเฟรม อืม ผมขอโฟกัสก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ จัดเฟรมเปล่าๆอย่างนี้ เพื่อเพื่อเราจะมองได้เลยนะครับ อันนี้คือหลอดไฟเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ภาพจะสะท้อนกลับด้านนะครับ ซ้ายเป็นขวานะครับ ประมาณนี้ครับ จัดเฟรมได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ตัดได้ไหม ผมไม่ค่อยถนัดอุปกรณ์ ไอ้ เท่าไหร่นะครับ จากนั้น สิ่งที่จะ แนะนำ นะครับ เช่นกันต่อไปก็จะคือการแปลงฟิล์มนะครับหนึ่งสามห้า คือกล้องเขาใช้ฟิล์ม หนึ่งสองศูนย์ใช่ไหมครับเราก็จะเอาฟิล์มหนึ่งสามห้าทั่วไปซึ่งมีราคาถูกกว่า มาใส่ ยังไง อุ้ย ลืมบอกนะครับเมื่อกี้ถ้า เราถ่ายเสร็จแล้วฟิล์มก็จะย้ายจากด้านล่างมาอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับ คือเมื่อเราถ่ายเสร็จเมื่อกี้นี่เราก็จะได้ม้วนฟิล์มที่อยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาไปล้างได้เลยนะครับ อันนี้เราจะดูฟิล์ม หนึ่ง สามห้านะครับ จะมีสองแบบนะครับ แบบง่ายๆก็คือ อืมอืมอืม ผมหาอะไรไม่ค่อยเจอนะครับ ก้านฟิล์มนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะทำให้ขนาด ของหนึ่งสามห้าเท่ากับหนึ่งสองศูนย์นะครับ เพื่อหลักการก็คือเพื่อจะใส่ตัวนี้ให้ได้นะครับ จะทำยังไงเมื่อมันสั้นกว่าเราก็จะหาอะไร มาเป็นไม้เป็นเป็นเป็นแบบเสริมพื้นที่ให้มันนะครับ ก็คือตัด ก้านพลาสติกตัวนี้ครับตัดก็เอา คัตเตอร์หรือไปเลื่อยก็ได้นะครับระวังบาดมือด้วยนะครับ ก็ตัดก็จะวัดไปด้วยตัดไปด้วยนะครับก็จะ คืออย่าตัด เป๊ะๆอย่างนี้นะครับตัดเป๊ะๆแล้วก็ หลักการมันจะต้องให้ ไอ้คีบตัวนี้ครับ เข้าล็อกมันเพื่อจะให้มันหมุนได้นะครับ แล้วมันจะต้องเท่ากัน อย่างเช่นผมทำผมผมทำรีบเกินไปนะครับ คือมันจะต้องมีสองขา นะครับ <laughs> มีสองขา เพื่อจะหนีบใส่แล้ว นะครับ มันจะมีมันจะเสียบเข้าไปมันก็จะหายไปประมาณ สองสาม เซน แล้วเราก็วัด แปลว่าเนี่ยครับ สั้นกว่าละ คือเราอย่าเพิ่งทำใหม่ ให้เปลี่ยนมาใส่ด้านนี้ดูนะครับ พอดี เราก็ลองหมุนดูว่าหมุนตามหรือเปล่านะครับ แน่นหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ถ้าได้แล้วก็ แปลว่าฟิล์มม้วนนี้ น่าจะได้นะครับน่าจะ ไม่ถึงนะครับ มาตรง